สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลพยายามจะโจมตีกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้น เพื่อกำจัดภัยคุกคามให้สิ้นซากไม่ให้มาโจมตีประเทศอิสราเอลได้ ส่วนกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นก็พยายามโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลเช่นกัน โดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลยังส่งฝูงเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาจนทำให้เสียหายยับเยินและสามารถปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคนสำคัญได้หลายคน และหน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮาลอมของกองทัพอิสราเอลระเบิดฐานที่มั่นและตึกต่างๆของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องพังราบ แต่ก็พบกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนยังเหิมเกริมพยายามช่วยฮามาสโดยการยิงจรวดพิสัยไกลโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลและไม่ใช่ลูกผู้ชาย พบชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงบ้วนน้ำลายใส่ทหารหญิงอิสราเอลในรถบัส ทหารอิสราเอลและกองทัพอิสราเอลพยายามไล่ล่าและตามจับมาลงโทษอย่างเร่งด่วนเหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซายังคงชะตาขาดอย่างต่อเนื่อง เมื่อกองทัพอิสราเอลยังคงปฏิบัติการโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาให้สิ้นซากให้ได้ที่มีฉายาของภารกิจนี้เรียกว่ารถถังของกีดอนนะครับหรือกีดอนชาริออตที่กองทัพอิสราเอลนั้นใช้นามเรียกขานในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับที่เป็นการปฏิบัติการเพื่อทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากทั้งทางบกทางเรือทางอากาศและคลิปเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีด้วยระเบิดเจแดมนะครับหลายลูกจากเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาจนทำให้ตึกหลายตึกนะครับที่ถูกเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลหล่นใส่นั้นเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏนะครับที่เป็นการโจมตีกันทั้งวันเลยนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลเอาจริงเอาจังในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่ยอมแพ้ไม่ยอมปล่อยตัวประกันออกมาและยังมาบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2023 ทำให้กองทัพอิสราเอลนั้นมีความชอบธรรมในการจะปฏิบัติการทางทหารและกำจัดฮามาสให้สิ้นซากและมีความแค้นอย่างหนักหน่วงและรุนแรงนะครับทั้งที่บริเวณที่ฮามาสบุกมาเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยเป็นพื้นที่ที่เป็นการชมคอนเสิร์ตกันนะครับกำลังลื่นเริงกันอยู่แต่ฮามาสกลับพกอาวุธและนำกำลังพลจำนวนมากมาบุกเข่นฆ่าพวกเขาทำให้งานนี้กองทัพอิสราเอลแค้นมันอย่างมากครับจึงนำมาสู่การปฏิบัติการทางทหารครั้งใหญ่เพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาไปในที่สุดนะครับโดยเฉพาะกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากอย่างต่อเนื่องนะครับ ตึกวิมฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหรือที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็จะถูกโจมตีด้วยมือของกองทัพอากาศอิสราเอลแบบนี้สัตตึมไม่ยั้งแบบนี้นะครับส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายคนต้องกลายไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปอีกแล้วนะครับเพราะว่ามาทำร้ายประเทศอิสราเอลตามที่กล่าวมาขั้นต้นนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็จัดหนักจัดเต็มและสามารถปลิดชีพสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้อย่างต่อเนื่องนะครับและระเบิดที่หนักหน่วงของกองทัพอิสราเอลที่โจมตีใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่ใช่มีแค่กองทัพอากาศอิสราเอลเท่านั้นนะครับยังมีอีกหน่วยหนึ่งของกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลที่เป็นหน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮาลอมของกองทัพอิสราเอลนะครับที่รับจบในการสำรวจตำแหน่งตึกต่างๆของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสภาคพื้นดินก่อนที่จะเห็นว่าตึกเหล่านี้ไม่มีประโยชน์และใช้เป็นเครือข่ายก่อการร้ายหรือเป็นที่ซ่องสุมของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับหน่วยวิศวกรการสู้รบของกองทัพอิสราเอลหรือหน่วยยาฮาลอมก็ได้ทำการวางระเบิดนะครับจุดชนวนระเบิดทำลายตึกฐานที่มั่นต่างๆของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับที่คลิปนี้อยู่ในเมืองคานยูนิสนะครับที่มีตึกปรักหักพังหลายตึกตอนแรกยังไม่พังลงไปสุดท้ายก็มาพังเพราะหน่วยวิศวกรการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและหน่วยยาฮาลอมนะครับวางระเบิดลงไปก่อนที่จะมีการขออนุมัติจากผู้บังคับบัญชาในการจุดชนวนระเบิดและทำให้ตึกฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสต่างๆในเมืองคานยูนิสนะครับคลิปนี้เสียหายยับเยินพังราบประนาศูนย์ตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะครับพี่น้องเรามองไกลๆยังแรงขนาดนี้นะครับอยู่ใกล้ๆคงจะแรงน่าดูและคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ยังหลงเหลืออยู่ในตึกต่างๆเหล่านี้ดับสยองคาตึกแน่นอนกลายเป็นเศษปูนเศษปุ๋ยในดินแดนของฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องต่อไปในเมื่อกองทัพอิสราเอลให้โอกาสฮามาสมานานแสนนานในการปล่อยตัวประกันออกมาหรือยอมแพ้ยอมจำนนซะด้วยดีแต่ฮามาสไม่ยอมแพ้ยอมจำนนและไม่ยอมปล่อยตัวประกันออกมาสักทีตั้งเงื่อนไขโน่นเงื่อนไขนี่ทำให้กองทัพอิสราเอลไม่มีทางเลือกจึงต้องทำการกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากทำลายตึกของฮามาสให้สิ้นซากให้ได้เพื่อขับไล่ฮามาสและกำจัดฮามาสไม่ให้มีชีวิตอยู่ในฉนวนกาซาต่อไปเพราะว่าถ้ามีชีวิตอยู่ในฉนวนกาซาก็จะมาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลในการครอบงำชาวปาเลสไตน์ให้เข้าร่วมกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแล้วมาบุกทำลายประเทศอิสราเอลอีกงานนี้กองทัพอิสราเอลก็จะกำจัดให้สิ้นซากอย่างต่อเนื่องให้ได้ต่อไปนะครับเพื่อไม่ให้ฮามาสมีอำนาจในฉนวนกาซาได้อีกที่มีภารกิจของกองทัพอิสราเอลในภารกิจในรอบนี้ที่ใช้รหัสว่ารถถังของกีเดียนนะครับหรือกีเดียนชาริออตที่กองทัพอิสราเอลใช้รหัสนี้เพื่อบรรลุภารกิจเป้าหมายกำจัดฮามาสให้สิ้นซากและภารกิจช่วยเหลือตัวประกันออกมาจากเงื้อมือของฮามาสให้ได้ต่อไปและเหตุการณ์ต่อมานะครับในขณะที่กองทัพอิสราเอลกำลังโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างหนักก็มีเพื่อนรักของฮามาสอย่างกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมน พยายามจะยิงจรวดโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลเพื่อช่วยเหลือกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลมากถึง 2,000 กิโลเมตร แต่ Houthi เหมือนกับว่าสาบานกับฮามาสหรือฮิซบอลเลาะห์แล้วนะครับว่าจะช่วยเหลือพวกเดียวกันที่มีศัตรูคนเดียวกันคืออิสราเอลนะครับ งานนี้ Houthi นะครับ โดยโฆษกของ Houthi นายยาซารี ก็ได้มีการระบุว่าได้มีการยิงขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลนะครับ ที่มีภาพจากสื่อต่างประเทศที่ระบุว่าเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลของกลุ่มกบฏ Houthi ยิงมาใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลจนทำให้มีเสียงไซเรนดังขึ้นทั่วประเทศอิสราเอลนะครับ เพื่อเตือนให้ประชาชนชาวอิสราเอลหลบภัยไปยังพื้นที่ต่อไป แต่ขีปนาวุธของ Houthi ดังกล่าวนั้น ดูเหมือนว่าจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน ไม่สามารถไปทำลายประเทศอิสราเอลหรือประชาชนชาวอิสราเอลได้นะครับ เพราะว่ากองทัพอิสราเอลมีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานขั้นเทพ ทั้งแอโรรวมถึงไอรอนโดมนะครับก็พยายามสกัดและสามารถสกัดได้ตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับพี่น้องซัดตึมกลางอากาศทำให้ขีปนาวุธของ Houthi นั้นที่ยิงมาจากเยเมนที่ยิงไกลมาถึง 2,000 กิโลเมตร ไม่สามารถมาเล่นงานประเทศอิสราเอลได้เหลือแต่เศษซากของขีปนาวุธของ Houthi ครับหล่นมาให้เห็นต่างหน้าเท่านั้นในพื้นที่ของประเทศอิสราเอลตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏนะครับงานนี้คาดว่ากองทัพอิสราเอลจะต้องมีการโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนอีกไม่นานนี้แน่นอนนะครับเพื่อแก้แค้นหรือกวาดล้าง Houthi ให้สิ้นซากไม่ให้มาโจมตีประเทศอิสราเอลแบบนี้ได้อีกและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ใช่ลูกผู้ชายของชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงนะครับที่นั่งรถโดยสารรถบัสมาในพื้นที่เมืองรามัดกันนะครับของประเทศอิสราเอลในงานนี้เขาได้กระทำการชั่วร้ายโดยการไม่เป็นลูกผู้ชายนะครับมีการบ้วนน้ำลายใส่ทหารหญิงอิสราเอลที่ขึ้นรถบัสมากับเขานะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าจะโดนเนื้อหารุนแรงหรือเปล่านะครับที่เกิดการกระทำแบบนี้ต่อทหารสาวอิสราเอลนะครับที่ชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงคนนี้ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายอยู่เลยนะครับพี่น้องเป็นผู้หญิงก็ยังทำกันได้นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากๆตอนนี้กองทัพอิสราเอลและตำรวจอิสราเอลต่างไล่ล่าเขาอยู่นะครับตอนนี้เพื่อนำมาลงโทษสถานหนักต่อไปจากการที่มาทำให้ทหารหญิงอิสราเอลเสียเกียรติเป็นอย่างมากนะครับคาดว่าถ้าเขาถูกจับได้จะต้องถูกนำไปลงโทษไม่มากก็น้อยแน่นอนก็คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ